รถวัดนะครับคันนี้รถวัด รถวัดป่าอุดรเรานี่แหละครับ คันนี้นี่เดิมทีเป็นถัง NGV 2 ใบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเติมยาก แล้วก็อุปกรณ์ NGV ราคาค่อนข้างจะสูงกว่า LPG นะครับ ดังนั้นทางวัดก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก NGV 2 ใบ เปลี่ยนไปเป็น LPG ดูเติมง่ายกว่าครับ อะไรก็ถูกกว่า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าเป็นยังไง
A few moments later.
อุปกรณ์บางตัวนะครับ ใช้งานได้อาทิเช่นรางหัวฉีดตัวนี้นะครับ เป็นรางเคอินนะครับตัวนี้ตัวรางเคอินมันก็ดีนะ แล้วมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี เราก็เลยจะใช้รางเคอินเนี่ยให้พระนะครับ เหตุผลที่ใช้ก็คือเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายของทางวัดไปด้วยนะครับ รถตู้ของวัดนะครับ จากเดิมทีที่เป็นถัง NGV 2 ใบ ตอนนี้เราก็ปลด NGV ออกเหลือเป็นถัง LPG 1 ใบนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็คือสวิตช์ของเรานะครับ สวิตช์แก๊สของเรา เราเดินแก๊สกันอยู่นะ สังเกตนะครับ เวลาที่เดินแก๊สมันจะเป็นไฟสีเขียวอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเดินน้ำมันมันจะเป็นไฟด้านสีส้มๆอยู่ด้านรูปถังน้ำมันนะ ตอนนี้เราเดินแก๊สกันอยู่ ก็มีกำลังดีครับ มีกำลังดีเลย เราเดินแก๊สกันอยู่นะ เหยียบได้ติดเท้าเลย นี่นะครับกำลังเหมือนน้ำมันแหละครับ ข้อดีของรถตู้คันนี้นะครับที่เปลี่ยนจาก NGV มาเป็น LPG ก็คือเติมแก๊สง่ายขึ้น ราคาแก๊สเท่ากันนะครับ 17 บาทพอๆกัน นะครับ แต่ว่าการเติมเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ ดูนะครับอันนี้เราเดินแก๊สอยู่เนาะ เติมแก๊สง่ายขึ้น อุปกรณ์แก๊สของ LPG นี่ค่อนข้างจะถูกนะครับ ทุกอย่างของ LPG จะถูกกว่า เพราะว่า อุปกรณ์เขา มันไม่ได้รองรับแรงดันที่สูงเท่า NGV นะครับ ดังนั้น การซื้อหาอุปกรณ์ก็จะถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็อัตราเร่งก็ดีครับ LPG เนี่ยจะเดินได้ใกล้เคียงน้ำมันมากกว่า อัตราเร่งก็คล้ายน้ำมันแหละครับ เหมือนกันเลย นะครับ อย่าลืมนะครับ อยากติดตั้งแก๊สก็เรียนเชิญที่บางกอกแก๊สอุดรนะครับ เรามีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบแก๊สรถยนต์ทุกระบบ เพราะทำมานานแล้ว ทำมานาน 20 กว่าปีแล้วนะครับ จึงมีความเชี่ยวชาญ รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับแก๊สรถยนต์ทุกระบบครับ คุณก็จะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ สวัสดีครับ